มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มบ้างนะคะ กับหนุ่มจองกุ๊กค่ะ สมาชิกหนุ่มแห่งวง BTS นะคะ ก็ยังคงเดินหน้าสร้างสถิติใหม่ๆออกมาอยู่ตลอดเลย โดยล่าสุดค่ะ จองกุ๊กนั้นได้เป็นเจ้าของสถิติที่น่าทึ่งด้วยการเป็นไอดอลหนุ่มคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่มีแฟนคลับนั้นเข้าชมวิดีโอของจองกุ๊กผ่านทางแฮชแท็กจองกุ๊กนะคะแล้วก็อีกหลายแฮชแท็กเนี่ยเป็นจำนวนถึง 25,000 ล้านวิวค่ะ
ว้าว
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะคะจนน่าจะกลายเป็นสถิติโลกไปแล้ว เพียงแต่ว่าทาง Guinness World Record นั้นยังไม่ได้มาทำการจดบันทึกเอาไว้เท่านั้นเองค่ะ โดยวิดีโอของจองกุ๊กนะคะ ถูกอัปโหลดในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากจนดูกันแทบไม่หวาดไม่ไหวเลยทีเดียว โดยสิ่งที่น่าทึ่งเลยก็คือตัวจองกุ๊กเองนั้นไม่มี Account TikTok เป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะคะ จองกุ๊กนะคะมีแฮชแท็กที่แฟนๆเนี่ยตั้งให้มากมายหลายชื่อเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กจอนจองกุ๊กแฮชแท็ก BTS จองกุ๊กแฮชแท็กจองจุกี้นะคะแล้วก็อีกมากมายเลยทีเดียว โดยแต่ละแฮชแท็กเนี่ยก็มีจำนวนแฟนคลับที่เข้าไปรับชมวิดีโอของจองกุ๊กแฮชแท็กละ นับล้านหรือว่าหลายล้านวิวเลยทีเดียวค่ะ
โอ้25,000 ล้านแฮชแท็กนี้เหรอ
อ่านไปทึ่งไปเลยอะ
จริงๆคือผมฟังมาแพรเฮ้ยจริงปะเนี่ย
งงมากว่าอะในหนึ่งแฮชแท็กมีคนกดเข้าไปดูเกือบ100
ครับ
ล้านอย่างเงี้ยเราคิดดูว่าเขามีกี่แฮชแท็กอะ
เออ จริง
โอ้โหฮอตมากจริงแต่ว่า
ประสบความสำเร็จจริงๆนะ
ปีนี้เป็นปีทองของวง BTS แล้วก็สมาชิกมากๆเลยว่าไม่ได้อะ
อื ม โอ้อย่าเรียกว่าปีนี้เลยทุกปีที่ผ่านมาคือแบบ
เดี๋ยว
มากๆอะ
เราต้องรอดูบนเวทีแกรมมี่ปีนี้นะว่าเขาจะแบบ
อืมครับ
สามารถเขาแบบว่าชิงรางวัลมาได้หรือเปล่าแต่ว่าแค่มีชื่อเข้าชิงก็สุดยอดมากๆแล้วแฟนคลับก็รอลุ้นกันนะคะ
คว้ารางวัลได้หรือเปล่า ครับ อืม